สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะคุณนิดก็มาอยู่ที่ บ้านจระเข้ตำบลทุ่งโป่งอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นค่ะมาอยู่ที่สวนผักของน้องตุ๊กตากับน้องเดชานะคะ ค่ะซึ่งสวนของน้องนี้นะคะก็จะปลูกพืชผักหลายชนิดเลยค่ะ ปลูกอะไรบ้างเดี๋ยวเราตามไปรับชมกันเลยนะคะ
เออเอาต้นอวบๆ ใช่ไหม เอามาสัก2 โล
อันนี้เป็นมะเขือเทศราชินีค่ะ ที่เขาเอาไปรับประทานสดๆนะคะเนี่ยก็ปลูกเยอะแยะเลยค่ะ ก็มีความสวยงามนะคะเนี่ยเขาก็ปลูกแล้วก็ เนี่ยค่ะบ้านเขาก็จะอยู่เป็น สวนแบบนี้ วันนี้เรามาเป็นชาวสวนกันนะคะเพื่อนๆ พริกค่ะอันนี้เขาเรียกพริกอะไรฮะพันธุ์
อันนี้เขาเรียกพริกเครือค่ะ
พริกเครือ
ใช่ค่ะ มันจะต้นสูงเข้าหัวแล้วล่ะ
อ๋อแล้วมันไม่ค่อยแดงเนาะพริกอันนี้หรือเปล่าที่เขาไปกินกับแหนมเนือง
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นพริกที่ไม่ค่อยเผ็ดใช่ไหมคะ หรือแล้วแต่คน <laughs> ดกมาก
เผ็ดอยู่ค่ะ แล้วแต่คน
ใช้ปุ๋ยไหมคะใช้ปุ๋ยอะไรเนี่ย
ใช้ปุ๋ยหลักๆก็คือ มูลจิ้งหรีดอะค่ะ
อ๋อ
ใส่นิดเดียวก็งามแล้วใส่เยอะไม่ได้
อ๋อ เหมือนปุ๋ย
ปุ๋ยคอกธรรมดาเนี่ยค่ะ
เหมือนปุ๋ยคอกแต่เป็นคอกจากจิ้งหรีดนะคะ
ใช่
พริกเนี่ยเราปลูกจากต้นอ่อนๆของเขาเนี่ยประมาณ กี่เดือนคะถึงจะขึ้น
ประมาณ 3 เดือน
อ๋อ3 เดือนก็จะเก็บได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะประมาณ90 วัน
อ๋อแล้วก็ต้นหนึ่งก็จะถ้าดูแลดีๆก็อยู่ได้เป็นปีก็คือกินได้ตลอดทั้งปีค่ะ
กินได้ตลอดทั้งปี
วันนี้ช่องNidPapaiพาทุกคนมาที่ตรงนี้เขาเรียกหมู่บ้านอะไรคะ
หมู่บ้านบ้านจระเข้ค่ะ
อ๋อหมู่บ้านจระเข้
จระเข้ตำบลทุ่งโป่ง
ตำบลทุ่งโป่ง
แต่ถ้าเป็นจุดนี้ก็คือกสิกรฟาร์มค่ะขายต้นกล้าพริก
เดือนที่แล้ว คือภายใน12เดือนนี้เนาะเราจะ มีแผนคร่าวๆยังไงนะคะตุ๊กตา
ก็คือช่วงต้นฝนก็คือประมาณพฤษภานี่เราจะเพาะกล้าพริก เพาะกล้าพริกแล้วก็
อืม
พฤษภา ประมาณปลายพฤษภามิถุนาเราจะเอาพริกลงแล้วค่ะ
ลงสวนลงปลูกกระดินเนาะลงเพาะ
ใช่ลงสวนลงปลูกแล้วแล้วก็พร้อมให้เกษตรกรพร้อมมาซื้อต้นกล้าไปปลูก
อ๋อต้นกล้าไปปลูกค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อถึงมิถุนาพอหลังจากมิถุนาแล้ว
พอหลังจากมิถุนาแล้วเราก็เป็น ปลูกถั่วฝักยาวเสริม
อ๋อ
ปลูกไอ้มะเขือเทศเสริมที่เราจะเสริมขึ้นมามีแตงกวาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็แล้วแต่ที่ แล้วส่วนมากจะปลูกไอ้ที่ชอบกิน ใช่ค่ะ
อ๋อ
ถ้าชอบกินถึงจะปลูก
อ๋อเพราะว่าอะไร
เพราะว่าถ้าเราชอบกินแล้วบางทีเราก็ปลูกไอ้ที่แปลกด้วยไม่เหมือนเพื่อนโซนนี้ถ้าเขาปลูกเยอะๆอันไหนเยอะก็จะไม่ปลูกเหมือนเขา
อ๋อ อ๋อค่ะ
เขาก็ปลูก อันนี้ก็จะประมาณ อีกสักประมาณสัก สิ้นเดือนนี้ก็จะลงแตงโมไร้เมล็ด
อ๋อค่ะ
ก็คือหยอดเมล็ดไว้แล้วค่ะ
ค่ะรอรับประทานเลยค่ะ ค่ะส่วนตรงนี้เป็น
เป็นต้นกล้ามะเขือขาวค่ะมะเขือยาวต้นกล้ามะเขือยาวค่ะ ค่ะ
มะเขือเผานะคะเพื่อนๆ
อันนี้เป็นมะเขือเปราะจะเป็น สีเขียวคางกบนะคะ มะเขือลายคางกบ
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นตรงนี้เป็นมะเขือขาวค่ะ
ส่วนตรงนั้น มะเขือเปราะขาว
มะเขือเปราะขาวค่ะ
อันนี้เราเพาะได้กี่วันแล้วคะ
อันนี้เราเพาะได้เดือนหนึ่งแล้วค่ะ
อ๋อค่ะเดือนหนึ่งแล้ว
สำหรับต้นกล้าที่เราเพาะเนี่ยเราจะเพาะ ประมาณเดือนหนึ่งพร้อมปลูกประมาณ 25 ถึง 30 วันพร้อมปลูกค่ะ
อ๋อ 25-30วัน
ใช่ค่ะ
ต้นขนาดนี้ก็เอาไปเพาะ
ใช่ค่ะ พร้อมปลูกเลยพร้อมปลูกเอาลง
เอาไปปลูกได้เลยนะคะเรารดด้วยปุ๋ยอะไรคะเพราะว่าดูแล้วมันไม่มี
หลักๆเราลดด้วยปุ๋ยไอ้เขาเรียกว่าทุ่งเศรษฐีฉีด25 5 5
อ๋อค่ะ
เป็น
อันนี้เป็นคะน้าคะน้าอะไรนะคะ
คะน้าเห็ดหอมค่ะ
คะน้าเห็ดหอมเราจะรับประทานตรงนี้มันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตรงก้านอวบๆเนี่ยค่ะ
อ๋ออืมอันนี้เป็น
หม่อนบลูเบอรี่
อันนี้ก็เราก็มาทดลองมาชำเนาะบางอันมันก็จะติดค่ะอย่างตัวเนี้ยค่ะมันก็จะติดแล้ว
ใช่ค่ะติดแล้ว
ค่ะ ส่วนอันที่ไม่ติดเราก็สังเกตได้
ไอ้ที่ไม่ติดก็คือประมาณเนี้ยหมายถึงว่ามันเฉาแล้วค่ะไม่ติด
ประมาณเนี้ยค่ะ มันแห้งเหี่ยวหัวโตแล้วนะคะ
คือรากไม่ออก
เนี่ยค่ะเดี๋ยว
รากไม่ออกดึงดูเอา
เราดู จืดลุ้นๆติดไม่ติด
ไม่ติดค่ะไม่มีราก
นี่นะคะลักษณะแบบนี้คือเสียทิ้งเลยค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์พริกที่
พันธุ์พริกกะเหรี่ยงค่ะ
ราคาต้นเท่าไหร่คะตุ๊กตา
ก็ขายต้นละ50 บาท
อันนี้ก็เป็นร้าน คือถ้าใครผ่านมาก็สามารถมาซื้อหาได้นะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์เกษตรที่เอามาวางไว้ด้านหน้า
ปกติที่เห็นขายนะอันน้อยๆหนึ่ง ไอออฟเนี่ยไอออฟมันชอบกิน มันมาถูกดินใหม่น่าจะถูกกับไออันนั้นที่ถูก มีกิเลสแม่พี่เมธบอกว่าให้เอา มาใส่เบิ่งนะ
โอ้มันสวยมากเลย เขาบอกว่ามันถูกกับขี้จิ้งหรีดค่ะ มูลจิ้งหรีดค่ะ เป็นปุ๋ยชั้นดีนะคะ อันนี้ขายยังไงคะตุ๊กตา
ขายกิโลละ30 บาทค่ะ เอาแบบแม่งๆออกเนี่ยตุกตา
คนนี้กองเชียร์นะคะ บอกว่าได้เลยได้เลย
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เขาบอกเขาไม่ขายมาถึงที่แล้วให้ฟรีไปเลย แล้วก็ชั่งเองสามารถโกงได้ตามสบาย เมื่อกี้ก็โกงไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกค้าจะโกงเท่าไหร่ก็เอาไปเลย ว่าอย่างนั้น ค่ะ
สบายใจหรือช่างเอาเอง
อ๋อแต่จริงๆแล้วเราไม่ทำอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนดีค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเดินชมสวนอย่างเพลิดเพลินนะคะเราก็ได้ผักมารับประทานกันหลายอย่างเลยล่ะค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะฝากกดติดตามช่องNidPapai ด้วยนะคะค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ